เมื่อใจเรามีทุกข์ เราจะมองเห็นแต่ความทุกข์ แล้วก็หมดเรี่ยวแรงที่จะก้าวเดินต่อไป แต่หากเราย้อนมามองที่จิต ด้วยใจที่เปี่ยมในเมตตา เราจะพบว่าทุกข์นั้นไม่ต่างอะไรกับเมฆฝนที่บดบังจิตใจ วิธีการเจริญสติรูปแบบหนึ่ง คือการเฝ้ารู้อารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในแต่ละขณะ ก่อตัวขึ้น ดำรงอยู่ และสลายไป เวลาหนึ่งมีสุข อีกเวลาหนึ่งมีทุกข์ หมุนวนเปลี่ยนแปลงเป็นวงจรชีวิต ไม่ต่างกับแสงแดดและสายฝน ยิ่งเห็นความไม่เที่ยงมากเท่าไหร่ ก็จะทุกข์เพราะความเปลี่ยนแปลงน้อยลงเท่านั้น และตราบเท่าที่เรารักในความสุข ความทุกข์ก็จะอยู่คู่กัน ตัวตนที่แท้จริงของเราเป็นเพียงที่ชุมนุมของธาตุที่คงสภาพอยู่ชั่วคราว จนวันที่ต้องสลายคืนสู่ธรรมชาติ